สวัสดีค่ะเช้าวันใหม่เจอกับหมอเพณณินานะคะ พระเจ้าอวยพระพรทุกท่านค่ะ ในปีใหม่ 2023 นี้พี่น้องที่รักคะพี่น้องได้พระวจนะของพระเจ้าอะไรบ้าง พี่น้องมีเป้าหมายในชีวิตอะไรบ้าง พี่น้องคิดสร้างสรรค์ชีวิตกับพระเจ้าอย่างไรบ้าง วันนี้หมอจะมาตอบคำถามของพี่น้องหลายๆคนนะคะ วันนี้จะขออนุญาตแบ่งปันในพระธรรมสดุดีบทที่ 112 ซึ่งจะขออ่านในข้อความที่เป็นบทความเดียวกันในข้อ 1 ถึงข้อ 3 ซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกันดังต่อไปนี้คือ จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด คนที่เกรงกลัวพระเจ้าก็เป็นสุข คือผู้ที่ปิติยินดีเป็นอันมากในพระบัญญัติของพระองค์ เชื้อสายของเขาจะทรงอานุภาพในแผ่นดิน พวกเขาเป็นคนเที่ยงธรรมและจะได้รับพระพร ทรัพย์ศฤงคารและความมั่งคั่งมีอยู่ในเรือนของเขา และความชอบธรรมของเขาดำรงอยู่เป็นนิจ ตื่นเต้นมากๆสำหรับเช้าวันใหม่ค่ะพี่น้องที่รักค่ะ พระธรรมบอกกับเราไว้ว่าให้เราสรรเสริญพระเจ้าเถิด และผู้ที่เกรงกลัวและยำเกรงพระเจ้าก็จะเป็นสุข คือผู้ที่มีจิตใจปิติยินดีเป็นล้นพ้นในบัญญัติของพระเจ้า นั่นก็คือเมื่อเราอยู่ในพระองค์ เราจะเป็นผู้ที่มีความสุขเป็นล้นพ้น มีพระวจนะของพระองค์ มีสติปัญญาของพระองค์ มีความรักมั่นคงของพระองค์อยู่ และพระวจนะบอกกับเราไว้ดังนี้ก็คือ เชื้อสายของเขาจะทรงอานุภาพในแผ่นดินค่ะพี่น้อง นั่นก็คือเขาจะเป็นผู้ที่ได้รับพระพรเป็นคนเที่ยงธรรมของพระเจ้า ซึ่งตรงนี้เป็นส่วนที่หลายๆคนมองหา คือความที่ยิ่งใหญ่อานุภาพในแผ่นดิน แต่ข้อสุดท้ายหลายๆคนก็อาจจะตั้งเป้าไว้ว่าความมั่งคั่งในพระเจ้าเกิดได้อย่างไร เป็นพันธสัญญาอันหนึ่งทรัพย์ศฤงคารและความมั่งคั่งจะอยู่ในเรือนของเขาค่ะ จะอยู่ในบ้านของเขาเลยนะคะ คือทรัพย์ศฤงคารความมั่งคั่งต่างๆ และความชอบธรรมของเขาจะดำรงเป็นนิจ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นะคะ มันมีความเชื่อมต่อกันระหว่างความชอบธรรมของพระเจ้า กับความมั่งคั่งของพระองค์ค่ะพี่น้อง พี่น้องเชื่อไหมคะ และพี่น้องทราบไหมคะว่าพี่น้องมีความชอบธรรมของพระเจ้าอยู่แล้วในชีวิตของพี่น้อง ไม่ใช่ความชอบธรรมของพี่น้องเอง แต่เป็นความชอบธรรมของพระเจ้าที่มอบให้กับเราผ่านทางพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนนั้นงานได้สำเร็จแล้ว วันนี้หมออยากจะให้พี่น้องทุกๆคนนะคะ ตั้งสติให้ดี เข้าใจ นะคะว่าสิ่งที่พี่น้องมีในตอนนี้คือความชอบธรรมของพระเจ้า เมื่อพี่น้องกลับใจใหม่รับบัพติศมารับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว พี่น้องได้ผ่านจากชีวิตเก่าคืออาดัมเป็นชีวิตที่มีการสาปแช่ง เป็นชีวิตที่นำไปสู่ความตาย สู่ชีวิตใหม่นิรันดร์ค่ะ พี่น้องที่รักค่ะ วันนี้นะคะ หมออยากจะให้บอกกับคนทั่วโลกและบอกกับพี่น้องทั่วโลกเลยนะคะ ช่วยๆกันแบ่งปันไปนะคะว่าความมั่งคั่งของพระเจ้าอยู่ที่ความยำเกรงนะคะ ของลูกของพระองค์นะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับเช้าวันใหม่นะคะ ขอพี่น้องนะคะ เริ่มวันใหม่ดีๆกันทุกคนนะคะ ในสิ่งที่ดีมากมายพระเจ้ามอบให้ค่ะ พระเจ้าอวยพระพรค่ะ สวัสดีค่ะ